เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
เนิน 500 แตกพ่าย ทัพเรือเปิดเอาติถล่มเกาะกงยับ ส่วนพี่ไทยของขึ้น ยิงรถถังจนลำกล้องแตกคาตีนตะขาบ ใครบอกให้หยุดยิง อันวาอย่าเพิ่งเสือก งานนี้ไทยบอกคำเดียวว่า มึงยิงชาวบ้านกูไม่คุย มาดูความพินาศของอริราชศัตรูที่บังอาจมาแย่หนวดเสือ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยหัวใจนักรบ วันนี้ผมไม่ได้มารายงานข่าวธรรมดา แต่มารายงานมหกรรมทัวร์ลงที่กองทัพไทยจัดหนักจัดเต็มให้กับเพื่อนบ้านจอมหาเรื่อง บอกเลยว่าสถานการณ์ล่าสุดที่ชายแดนตอนนี้ มันไม่ใช่แค่เดือดครับ แต่มันคือนรกแตกสำหรับฝั่งตรงข้าม ใครที่กินข้าวอยู่ระวังสำลัก เพราะข่าวดีข่าวมันมันเยอะจนจุกอก เริ่มกันที่ไฮไลท์แรก เอาให้สะใจพวกปากดีกันก่อนเลย ล่าสุดครับคุณผู้ชม เนิน 500 และช่องอานม้าที่พวกเขมรมันเคยคุยโวโอ้อวดว่าเหนียวนักเหนียวหนา ตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้วครับ ทหารไทยเราบุกตะลุย ตีแตกกระเจิง ยึดได้แบบเบ็ดเสร็จ 100%ไอ้ที่เคยตั้งปืนใหญ่คูเรา ตอนนี้เหลือแต่ซากครับพี่น้อง ยังไม่พอ ความมันระดับ 5 ดาวมันอยู่ที่กองทัพเรือครับคุณผู้ชม ใครบอกทหารเรือเงียบๆ งานนี้พี่แกมาเงียบแต่ฟาดเรียบนะครับ เปิดแนวรบทางทะเล 2 จุดพร้อมกัน แบบไม่ให้ข้าศึกได้ทันตั้งตัว ปฏิบัติการเช็คบิลฐานเกาะกง หรือที่เขากระซิบกันว่าเป็นฐานเกาะยอ ที่ตั้งปืนใหญ่ขนาด 130 มม ของพวกเขมร ไอ้นี่แหละตัวแสบที่หันปากกระบอกมาทางชุมชนไทย กองทัพเรือเราบอก มึงหันมาใช่ไหม ได้ จัดการยิงถล่มสวนกลับไปแบบจัดหนัก ผลเป็นไง ฐานแตกสิครับจะเหลือเหรอรายงานระบุชัดเจน เมื่อคืนตอนตี 2:30พี่ไทยเราส่งของขวัญชิ้นใหญ่ไปลงกลางวง ปรากฏว่าฐานปืนใหญ่เขมรที่เกาะกง เละเป็นโจ๊ก ยิงสวนไปจนฐานพังพินาศ ดับซ่าพวกที่ชอบเล็งใส่ชาวบ้าน เงียบกริบไปเลย เรียกว่าเป็นการรุกเต็มขั้นที่ทำเอาข้าศึกขวัญหนีดีฝอ มองทะเลแล้วผวา ไม่รู้เรือรบไทยจะโผล่มาอีกเมื่อไหร่ ตัดภาพมาที่กองทัพภาคที่ 1 ทั้งฝั่งบูรพาพยัคฆ์ของเรากันบ้าง โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าโหดจัดประหลัดบอก ไม่ได้มาเล่นขายของนะครับพี่น้อง งานนี้มีการแท็กทีมกันระหว่างทัพบกกับทัพอากาศ ผนึกกำลังเป็น combo set เสิร์ฟความตายให้ศัตรูถึงหน้าบ้าน พระเอกของงานนี้ต้องยกให้เจ้ากริปเป้น เครื่องบินรบลูกรักของเรา ที่บินโฉบเฉี่ยวเฟี้ยวฟ้าวเหนือบ้านหนองหญ้าแก้วและบ้านหนองจาน ภารกิจคืออะไร ง่ายๆครับ ล้างบาง เป้าหมายคือคลังอาวุธ คลังกระสุน และไอ้พวกระบบสื่อสารที่เขมรมันภูมิใจนักหนา คุณผู้ชมลองจินตนาการภาพนะครับ กริปเป้นบินมาเสียงดังกระหึ่ม แล้วทิ้งของดีลงไปที่พิกัดเป้าหมาย ตู้ม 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 คลังแสงที่พวกมันตุนกระสุนไว้ยิงเราระเบิดเป็นโดมิโน ไฟลุกท่วมจอ โดยเฉพาะไอ้ฐานที่ชื่อเขาเหม็น ชื่อเหม็นสมชื่อจริง ๆ ที่เป็นฐานพรปชด 503 กองร้อยลาดตระเวนของมัน บอกเลยว่าตอนนี้ระเหยกลายเป็นจุณไปแล้วครับ
จากรายงานสายข่าวบอกว่า ฐานนี้อาจจะไม่เหลือรอดสักคน คือพี่ไทยเราเล่นบทโหด ไม่พูดพร่ำทำเพลง เห็นปุ๊บ ยิงปั๊บ หายวับไปกับตา 2 วันที่ผ่านมา กองกำลังบูรพาเรากวาดล้างคลังแสงเขมรไปแล้ว 2 จุดใหญ่ๆ เรียกว่าตัดแขนตัดขา ตัดเสบียง ตัดกระสุน ให้พวกมันนั่งมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่มีลูกปืนจะยิงสวน สะใจไหมครับพี่น้อง นี่แค่น้ำจิ้ม บอกเลยว่าการที่พวกมันกล้าหันปืนใส่ชุมชนไทยก่อน ผลตอบแทนที่ได้คือความพินาศที่ประเมินค่าไม่ได้ กองทัพไทยยุคนี้บอกเลยว่าของจริง ไม่ใช่นักเลงคีย์บอร์ด เจอของจริงเข้าไป เขมรถึงกับร้องจาก วิ่งหาทางกลับบ้านแทบไม่ถูก เดี๋ยวพาร์ทหน้ามาดูความเดือดของทัพภาค 2 และวีรกรรมสุดระห่ำของรถถังไทยที่ยิงจนเหล็กละลาย อย่าเพิ่งลุกไปไหน เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
มาต่อกันให้ไว อย่าให้ไฟมอด พาร์ทนี้ขอกระโดดเข้าสู่สมรภูมิเลือดของกองทัพภาคที่ 2 กันบ้าง โซนนี้บอกคำเดียวว่าเดือดจัดปลัดลาออก เพราะเป็นการปะทะกันแบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน ไม่มีใครยอมใคร แต่สุดท้ายใครชนะก็รู้อยู่แล้วว่าไทยแลนด์ ไฮไลท์ที่ต้องจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เลยครับพี่น้อง คือการยึดเนิน 500 และฐานหนองบอนช่องอานม้าได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด คือก่อนหน้าเนี้ยไอ้เนินพวกเนี้ยมันเป็นหนามยอกอก เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่พวกเขมรมันมาดักซุ่มยิงเรา แต่ทหารไทยเราบอกพอกันที จัดกำลังชุดใหญ่ไฟกระพริบบุกทะลวงขึ้นไปเคลียร์พื้นที่ แต่ช้าก่อน มันไม่ได้ง่ายเหมือนปลอกกล้วยนะคุณผู้ชม เพราะไอ้พวกนี้มันก็ดิ้นสู้ตายเหมือนหมาจนตรอก ในขณะที่เรากำลังเข้าเคลียร์พื้นที่ พวกเขมรมันระดมยิงสวนกลับมาหนักมาก ทั้งปืนใหญ่ ปืนครก จรวดสารพัดชนิด เรียกว่ายิงกันหูดับตับไหม้ และนี่คือเรื่องราวสุดระห่ำที่ผมต้องยกนิ้วโป้งให้เลย มีรายงานเข้ามาว่าในการรบที่ดุเดือดเลือดพล่านนี้ รถถังของไทยคันหนึ่ง สวมวิญญาณนักสู้พันธุ์ดุ เพื่อจะกดหัวข้าศึก เพื่อจะเปิดทางให้เพื่อนทหารราบรุกคืบเข้าไป พี่แกรัวกระสุนใส่ฐานเขมรแบบ non-stop คุณพระช่วย ยิงต่อเนื่อง 200 นัดรวด ยิงจนเหล็กที่ว่าแข็งยังทนไม่ไหว ยิงจนปากกระบอกปืนแตก คิดดูแล้วกันว่ามันเดือดขนาดไหน นี่ไม่ใช่รถถังพังเพราะของห่วยนะครับ แต่มันพังเพราะหัวใจนักสู้ที่ใส่ไม่ยั้ง ยิงจนวินาทีสุดท้ายเพื่อปกป้องแผ่นดิน โอ้โห ฟังแล้วขนลุก นี่แหละทหารไทย ใจมันได้ ผลจากการถล่มแหลกแบบนั้น ฐานเขมรฝั่งตรงข้ามก็เละเป็นขี้เหมือนกันครับ โดนทั้งปืนใหญ่ โดนทั้งรถถังยัดเยียดความตายเข้าไป ไม่รู้จะขุดรูหนีไปทางไหน แต่แน่นอนครับ สงครามย่อมมีความสูญเสีย ต้องขอแสดงความเสียใจและสดุดีวีรชนผู้กล้าของเราครับ ในการปะทะที่ช่องอานม้าและเนิน 677 วันนี้ เราเสียทหารกล้าไป 4 นาย และบาดเจ็บอีก 3 นาย พวกเขาคือผู้เสียสละที่แท้จริง เอาตัวเข้าแลกเพื่อไม่ให้พวกอริราชศัตรูข้ามมารังแกพี่น้องชาวไทยได้ ขอให้ดวงวิญญาณของพี่ๆ ไปสู่สุคติครับ คนไทยทั้งชาติภูมิใจในตัวพวกคุณ กราบ
ส่วนสถานการณ์ที่เนิน 677 ตอนนี้เราคุมได้แล้ว 75%เหลืออีกนิดเดียว แค่ตรงปากทางช่องอานม้าเท่านั้น ที่พวกเขมรมันดื้อด้านใช้ลูกตุกติกซ่อนตัวอยู่ แต่เชื่อเถอะครับ อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวก็โดนเก็บกวาดเรียบ ตอนนี้ทหารเรายึดพื้นที่สำคัญได้เกือบ 80%ของช่องอานม้าแล้ว ไอ้พวกที่เหลืออยู่ก็เหมือนรอเวลาโดนเช็คบิลย้อนหลัง แต่สิ่งที่น่าโมโห ฟังแล้วของขึ้น คือไอ้พวกเขมรเนี่ยสู้ซึ่งหน้าไม่ได้ ก็เริ่มใช้วิชามารครับพี่น้อง มันเริ่มใช้โดรน FPV บินพุ่งชนทหารเรา เอากันแบบนี้เลยนะ คือมึงไม่มีปัญญาจะยิงแม่นๆ สู้กับเขา ก็เอาโดรนติดระเบิดมาบินชนดื้อๆใส่ทหารที่กำลังตรึงกำลังอยู่แถวบันไดปราสาทบ้าง แถวเนินบ้าง กะเอาให้ตายกันไปข้าง ไอ้พฤติกรรมแบบนี้แหละที่บอกว่ากระจอก สู้กันแบบลูกผู้ชายไม่ได้ก็ต้องใช้ลูกลอบกัด แต่หารู้ไหมว่ายิ่งมึงทำแบบนี้ ทหารไทยยิ่งแค้น ยิ่งแค้นก็ยิ่งเอาคืนหนัก จำใส่กะลาหัวไว้เลย ว่ายิ่งมึงเล่นสกปรกเท่าไหร่ มึงจะเจอกับความชิบหายที่หนักกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า part หน้าเดี๋ยวจะพาไปดูจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ปราสาทตาควาย ที่ไทยเรายึดคืนได้ครบทุกจุด และการตัดเส้นทางลำเลียงที่ทำเอาเขมรไส้แห้งจนแทบจะต้องกินดิน ตามมาเลยครับ
มาต่อกันที่สมรภูมิปราสาทตาควายและพื้นที่โดยรอบ ใครที่ตามข่าวเก่าๆที่เราเคยเสียเปรียบ ลืมภาพนั้นไปได้เลยครับ เพราะวันนี้กองทัพไทยยุคใหม่ จัดการทวงคืนศักดิ์ศรีแบบทบตนทบดอก ข่าวล่าสุดจากหน้าแนวรบ ยืนยันชัดเจน 100%จากปากรองโฆษกกองทัพบกเองเลยครับว่า เรายึดพื้นที่ปราสาทตาควายได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ย้ำว่าเบ็ดเสร็จ คือไม่มีหนูสักตัวของเขมรหลุดรอดเข้ามาเดินเพ่นพ่านได้อีกแล้ว ทหารไทยเข้าควบคุมพื้นที่ครบทั้ง 4 เป้าหมายสำคัญ ทีเด็ดมันอยู่ที่ยุทธวิธีครับคุณผู้ชม ทหารเราไม่ได้แค่ไปยืนหล่อๆ ถือปืนเฝ้าปราสาทนะ แต่เราทำการทุบบันไดทิ้งแม่งเลย ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เราทำลายบันไดทางขึ้นส่วนบนฝั่งกัมพูชาจนเหี้ยน ตัดทางขึ้น ตัดเส้นทางลำเลียงพล ตัดทุกอย่าง อยากขึ้นมานักใช่ไหม เหาะมาสิวะ ถ้าเหาะไม่ได้ก็เชิญนั่งมองตาปริบๆอยู่ข้างล่างนั่นแหละ การทำลายเส้นทางครั้งนี้ บอกเลยว่าฉลาดล้ำโลก เพราะมันทำให้พวกเขมรไม่สามารถส่งกำลังบำรุง หรือส่งทหารขึ้นมาตลบหลังเราได้อีก กลายเป็นว่าตอนนี้พวกมันถูกขังให้อยู่ข้างล่างทำได้แค่ยิงปืนใหญ่ ยิงจรวดศึกเสือเข้ามาแก้เขินเท่านั้น แต่จะบุกขึ้นมาประชิดตัว ฝันไปเถอะ สภาพทหารเขมรตอนนี้บอกเลยว่าเละเทะ พอกระสุนหมดเสบียงไม่มา ทางขึ้นโดนตัด ก็ได้แต่ถอยร่นหนีตายกันจ้าละหวั่น สายข่าวรายงานว่ามีการถอยร่นออกจากพื้นที่ปะทะไปไกลลิบ ไอ้ที่เคยเก่งๆ ปากดีๆ ตอนแรก ตอนนี้เงียบกริบ แต่ก็นั่นแหละครับ สันดานโจร พอสู้ทหารไม่ได้ มันทำยังไงรู้ไหมครับ มันหันไปเล่นงานระบบสื่อสาร และใช้ลูกตุกติกสารพัด กองทัพไทยรู้ทันครับ เราจัดทัพอากาศบินไปบอมใส่เสาสัญญาณ ใส่คลังแสง จนระบบป้องกันภัยทางอากาศของมันบอดสนิท เรดาร์พัง วิทยุเงียบ มองไม่เห็นเครื่องบินเรา รู้ตัวอีกทีระเบิดลงกลางกระบาลแล้ว นี่ยังไม่นับรวมที่ทหารม้า ทหารราบ ทหารพรานของเรา บูรณาการร่วมกันแบบทีมไทยแลนด์ ไล่บี้ไล่ต้อนจนพวกเขมรแทบไม่มีที่ยืน ที่เราเห็นมันเงียบๆไปบางช่วง ไม่ใช่ว่ามันหยุดนะ มันหมดสภาพครับ อีกจุดที่ต้องพูดถึงคือความพยายามของมันที่จะยิงปืนใหญ่ใส่เราแหม่ตั้งใจจะยิงใส่ฐานทหาร แต่ฝีมือมันห่วยหรือใจมันตุ๊ดก็ไม่รู้ ลูกปืนใหญ่มันเลยปลิวไปตกใส่ที่โล่งบ้าง ตกใส่ป่าบ้าง แต่ที่เลวระยำที่สุดคือตกใส่บ้านคน เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะขยี้ใน part หน้า สรุปใน part นี้คือ ปราสาทเป็นของไทย ทางขึ้นโดนทุบ คลังแสงโดนระเบิด ทหารเขมรหนีตาย นี่คือสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น ใครที่บอกไทยไม่กล้ารบ ให้มาดูผลงานวันนี้ ทหารไทยของจริง ไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์พึ่งแต่ลูกปืนและฝีมือล้วนๆ เดี๋ยว part หน้า เตรียมตัวเดือดขั้นสุด กับความระยำของกองทัพเขมร ที่บังอาจเอาจรวด BM21 ถล่มใส่ชาวบ้านตาดำๆ งานนี้บอกเลยว่า ไทยไม่ทน และคำเตือนเรื่องจรวด PNL 03 ที่ถ้าโผล่มาเมื่อไหร่ มึงตาย
มาถึงตรงนี้ผมบอกเลยว่าอารมณ์ดีๆ เมื่อกี้เริ่มหายไปแล้วครับ เพราะสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันคืออาชญากรรมสงครามชัดๆ มันคือความหน้าตัวเมียของกองทัพเขมรที่สู้ทหารไม่ได้ แล้วหันไปกัดชาวบ้าน ฟังให้ชัดๆนะครับคุณผู้ชม ล่าสุดมีรายงานผู้บาดเจ็บจากการปะทะครั้งนี้ รวมทั้งสิ้น 270 นาย ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่ทหารนะ แต่มันรวมถึงพลเรือน พี่น้องประชาชนคนไทยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วย สาเหตุมาจากอะไร มาจากไอ้จรวด BM21 ของพวกเขมรเนี่ยแหละ มันระดมยิงแบบกราดมั่วซั่ว ไม่ได้เล็งฐานทหารหรอก มันหลับตายิงกะเอาให้ลงกลางหมู่บ้าน หวังจะข่มขวัญชาวไทย หวังจะให้เรากลัว ถุย คิดผิดแล้วไอ้หนู ยิ่งมึงทำแบบนี้ คนไทยยิ่งโกรธแค้น มึงยิงใส่โรงเรียน ยิงใส่ไร่นา ยิงใส่บ้านเรือน นี่มันวิถีของลูกผู้ชายเหรอวะ เขาเรียกว่าหมาลอบกัด และที่ต้องจับตาดูให้ดี ตอนนี้มีข่าวแว่วๆมาเรื่องจรวด PNL 03 ของเขมร กองทัพไทยเราประกาศชัดเจนแล้วครับ ประกาศสิทธิ์จากผู้บัญชาการเลยว่า ถ้าเห็นหัวมันโผล่มาเมื่อไหร่ ไม่มีการเตือน ไม่มีการยิงขู่ แต่จะจัดการทำลายทิ้งทันที
อย่าได้คิดจะเข็นออกมาโชว์พาวนะครับ ถ้าเรดาร์ไทยจับได้ หรือโดรนเราเห็นปุ๊บ จรวดลูกนั้นจะกลายเป็นโลงศพของพวกมึงทันที อย่าหาว่าพี่ไทยไม่เตือน กองทัพเราตอนนี้ lock on เป้าหมายไว้หมดแล้ว ขยับนิดเดียวคือบึ้ม ความสูญเสียของทหารเรา 4 นายที่ช่องอาโนมาวันนี้ และพี่น้องประชาชนที่ต้องบาดเจ็บ เลือดตกยางออก ทุกหยดเลือดที่เสียไป มันจะเป็นเชื้อเพลิงให้กองทัพไทยเอาคืนให้สาสม อย่าคิดว่ายิงแล้วจะจบ อย่าคิดว่าทำแล้วจะลอยนวล งานนี้ไม่มีคำว่าปราณีสำหรับพวกที่เล็งปืนใส่เด็กและคนแก่ ทหารไทยทุกนายที่อยู่หน้างาน ตอนนี้เลือดขึ้นหน้ากันหมดแล้วครับ คำสั่งเดียวที่รอคือลุย ถ้าเบื้องบนไม่ห้ามไว้ ป่านนี้ธงไทยไปปักอยู่กลางพนมเปญละมั้ง จำไว้เลยนะเขมร มึงปลุกยักษ์หลับให้ตื่น แล้วยังไปตบหน้าลูกหลานยักษ์อีก งานนี้นรกก็ยังน้อยไปสำหรับพวกมึง
ปิดท้ายกันด้วยเรื่องตลกคาเฟ่ระดับอินเตอร์ครับคุณผู้ชม อยู่ดีๆ ก็มีพระเอกขี่ม้าขาว หรือม้าแกลบก็ไม่รู้โผล่เข้ามาในฉาก นั่นคืออันวาอิรัก เอ้ย อิราฮิม นายกมาเลเซีย จู่ๆพี่แกก็ลุกขึ้นมาประกาศปาวๆสั่งสอนไทยแลนด์เฉยเลยว่า เฮ้ย 4 ทุ่มคืนนี้ต้องหยุดยิงนะจ๊ะเด็กๆ เดี๋ยวจะมีผู้ตรวจการดาวเทียมมาดู เดี๋ยวนะครับ มึงเป็นใครครับ เป็นพ่อใครแหละครับ ถึงมาสั่งประเทศไทย อยู่ดีๆ มาบอกให้เราหยุดยิง ทั้งๆที่กระสุนเขมรยังตกใส่หลังคาบ้านคนไทยอยู่เนี่ยนะ จะบ้าหรือเปล่า แล้วความฮามันอยู่ที่ไหนรู้ไหมทันทีที่อันวาพูดจบ ฮุนมาเน็ต นายกลูกแง่ของกัมพูชา ลูกชายสมเด็จฮุนเซน รีบโพสต์ Facebook ตอบรับทันควัน ครับพี่ ดีครับผม เหมาะสมครับนาย ผมยอมหยุดยิง4 ทุ่มครับ โถพ่อคุณ รีบรับลูกขนาดนี้ไม่ใช่เพราะรักสงบหรอกครับ แต่เพราะมึงสู้ไม่ไหวแล้ว โดนไทยถล่มจนฐานแตก รถถังกระเจิง คลังแสงระเบิด ทหารตายเกลื่อน พอเห็นช่องทางลงจากหลังเสือ ก็รีบกระโดดงับข้อเสนอเลยนะทำเป็นพระเอกผู้รักสันติภาพ ทุย ตอนสั่งยิงชาวบ้านทำไมไม่คิด งานนี้เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกของเราออกมาสวนหมัดกลับทันทีแบบนิ่มๆ แต่เจ็บลึก บอกว่าไม่มีการเจรจาอะไรทั้งนั้นในพื้นที่นี้ เพราะเขมรยิงพลเรือนไทยก่อน จะไปหยุดยิงได้ยังไง ในเมื่อภัยคุกคามยังอยู่ ชัดเจนไหมครับ มึงยิงกูได้ เพราะกูจะเอาคืน มึงบอกแปะโป้งขอหยุด ตรรกะป่วยๆแบบนี้ใช้กับไทยแลนด์ไม่ได้เว้ย นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่น นี่คือสนามรบ สรุปเลยนะครับคุณผู้ชม สถานการณ์ตอนนี้ไทยเราได้เปรียบ 1,000% เรายึดพื้นที่สำคัญได้หมด เราทำลายฐานยิงได้เกือบเกลี้ยง กองทัพอากาศครองน่านฟ้า กองทัพเรือครองทะเล ส่วนทัพบกก็กระทืบจนดินกระจาย ไอ้ที่มาเรียกร้องหยุดยิง ก็เพราะรู้ตัวว่าถ้าขืนรบต่ออีก 2 วัน กองทัพเขมรอาจจะไม่เหลือสภาพให้คนจดจำ ไทยเราไม่ได้กระหายสงครามครับ แต่ถ้าใครมาหยามเกียรติมารังแกประชาชนของเรา เราจะซัดให้จมดิน วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ติดตามกันต่อวันพรุ่งนี้ รับรองว่าถ้าพวกมันยังไม่หยุดห้าว เราจะมีมหกรรมจัดหนักให้ดูอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ไทยแลนด์ ปูนปูน สวัสดีครับ
สักดา 1. ฐานเขมรกระจุย 2. รถถัง T-55 พังยับ 3 คัน 3. จรวด BM-21 กลายเป็นเศษเหล็ก 1 คัน 4. ศัตรูสังเวยความซ่าไป 89 ศพ 5. โดรนร่วงระนาว นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของกองทัพไทยทุกเหล่าทัพ ที่ผนึกกำลังกันปกป้องแผ่นดินขวานทอง ยอมเหนื่อย ยอมเสี่ยง เพื่อให้พวกเราได้นอนหลับสบาย และมานั่งอ่านข่าวที่ผมเขียนอยู่นี่ไง สุดท้ายนี้ฝากถึงเพื่อนบ้านจอมเคลมหน่อยนะจ๊ะ เลิกเถอะครับ นิสัยที่ชอบลอบกัด ชอบวางระเบิด แล้ววิ่งหนีไปฟ้องชาวโลก พอโดนสวนกลับก็ร้องเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เลิกเถอะ ถ้าอยากรบกันแบบลูกผู้ชาย ก็นัดมาเจอกันที่ลานวัดตัวต่อตัว เปรียบเปรยนะ อย่าเอาชาวบ้านเป็นโล่สำหรับคนไทยอย่างเราๆแอนท่าน สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือส่งกำลังใจครับ แชร์เรื่องราวความกล้าหาญของทหารไทยออกไป ให้โลกรู้ว่า อย่ามาเล่นกับไฟไทย ใครเข้ามารุกราน จุดศพมีแค่2อย่างครับ ไม่พิการกลับไป ก็กลายเป็นปุ๋ยอยู่ที่นี่ วันนี้สถานการณ์ยังไม่จบ แต่ไทยเราได้เปรียบ จับตาดูกันต่อไปครับว่า พรุ่งนี้จะมีอะไรพังพินาศเพิ่มอีกในฝั่งนู้นสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเชียร์ทหารไทยต่อ ลาไปก่อนด้วยคำว่าไทยแลนด์ปูนปูนสู้โว้ย สวัสดีครับ
สมองนะครับ กัมพูชาเปิดก่อนแบบตุ๊ดๆตอนตี 5ไทยสวนกลับแบบแมนๆด้วย F-16 ผลลัพธ์คืออะไร ไทยเจ็บแต่ยังยืนไหว ส่วนกัมพูชายับเยินไม่มีชิ้นดี ใครที่ฟังอยู่แล้วเลือดรักชาติมันสูบฉีด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พวกเพื่อนบ้านมันเห็นแล้วหนาวเล่น ใครมีความเห็นยังไง อยากฝากอะไรถึงเขมรคอมเมนต์มาข้างล่างเลยครับ เอาให้เดือด สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปติดตามสถานการณ์ต่อ ถ้ามีความเคลื่อนไหว หรือมีการจัดหนักรอบ2เมื่อไหร่ ผมจะรีบมารายงานให้ไวที่สุด จำไว้นะครับ แผ่นดินไทยใครแตะไม่ได้ สวัสดีครับ
มีศูนย์พักพิง มีข้าวปลาอาหาร แต่ฝั่งกัมพูชานี่สิครับ ชาวบ้านกว่าแสนคนหอบลูกจูงหลานหนีตายกันอลหม่าน ข้ามมาฝั่งไทยบ้าง หนีเข้าป่าบ้าง เพราะไม่มั่นใจว่าผู้นำตัวเองจะคุ้มครองได้ไหม
โรงเรียนปิดระนาว ตลาดชายแดนที่เคยคึกคัก ตอนนี้เงียบเป็นป่าช้า พ่อค้าแม่ค้าขาดรายได้ เศรษฐกิจชะงักงัน นี่แหละครับคือราคาของสงคราม ที่คนก่อเรื่องฝั่งนู้นไม่เคยคิดถึง คิดแต่จะโชว์พาว สุดท้ายพาประเทศพัง สื่อต่างชาติอย่างเกาหลีใต้ถึงขั้นกางแผนที่วิเคราะห์ออกทีวีเลยนะครับว่า กัมพูชาทำแบบนี้ฆ่าตัวตายชัดๆ เพราะไปกระทบความมั่นคงภูมิภาค แถมยังประจานตัวเองเรื่องเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากรจีนอีก อายเขาไปทั่วโลกครับงานนี้ อัปเดตล่าสุดณบ่ายวันที่ 11 ธันวาคม เสียงปืนใหญ่เริ่มเบาบางลงแล้วครับ ทางฝั่งกัมพูชาหลังจากโดนจัดหนักไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ดูเหมือนจะเริ่มได้สติ หรือกลัวจนหัวหดก็ไม่รู้ การยิงตอบโต้น้อยลงมาก มีแต่เสียงประปรายเหมือนคนไม่มีแรง ส่วนทหารไทยเรายังคงตรึงกำลังเข้มข้นครับ ไม่ประมาท รถถัง ปืนใหญ่ ทหารราบ ยังประจำการแน่นทุกจุด ใครโผล่หัวมาในระยะยิง สอยร่วงหมด เราประกาศจุดยืนชัดเจนครับ เราไม่รุกรานใคร แต่ใครอย่ามาหยาม แผ่นดินไทย แม้แต่ตารางนิ้วเดียว ก็จะไม่ยอมเสียให้ใครหน้าไหนทั้งนั้น ไม่ว่าจะมาในรูปแบบทหาร มาในรูปแบบบ่อน หรือมาในรูปแบบโดรน สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของจริงเขาไม่พูดเยอะ ไทยเราอยู่นิ่ง ๆ มานาน พยายามเจรจา พยายามเป็นพี่เป็นน้อง แต่พอถึงเวลาต้องรบ เราทำให้โลกเห็นแล้วว่า กองทัพไทยไม่ใช่เสือกระดาษ F-16 เราบินได้จริง ระเบิดเราด้านจริง ด้านหน้ามึงเนี่ยแตกยับ และทหารไทยใจสู้จริง ส่วนพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพวกสีเทาๆที่หนีตายกันอยู่นั้น ขอให้รู้ไว้ว่าจุดจบของพวกคุณใกล้เข้ามาแล้ว ฐานที่มั่นถูกทำลาย ต่อไปนี้จะไปมุดหัวอยู่ที่ไหนก็ลำบาก ถือเป็นข่าวดีของคนไทยที่อาจจะได้พักหูจากเสียงพวกนี้ไปสักพักใหญ่ๆ ขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนมั่นใจในกองทัพของเราครับ และช่วยกันเป็นหูเป็นตา อย่าไปหลงเชื่อข่าวปลอม ข่าวปั่นจากเพจผีเพจเถื่อน ให้ฟังข่าวจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ หรือมาฟังผมสรุปนี่แหละ ชัวร์สุดมันสุด ส่งกำลังใจไปให้ทหารกล้าชายแดนทุกคนครับ ขอให้ปลอดภัย ขอให้ชนะ และขอให้พวกที่คิดร้ายกับไทย พินาศย่อยยับกลับไปให้หมด สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ต่อ ถ้ามีอะไรเดือดๆเข้ามาอีก สัญญาว่าจะรีบมาสับให้ฟังทันที อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เพราะสงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารเขมร เพราะมันเยอะจนนับไม่ไหว
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ